วันนี้วันพระใช่ไหม แปดค่ำ แปดค่ำสิบห้าค่ำเนี่ยท่านก็เอา อะไรเอาพระจันทร์พระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์ ดับ แล้วก็กึ่ง พระจันทร์กึ่ง เอามาเป็น จุด ให้ ลูกหลานชาวพุทธ ถือ เอามาเป็น ขีดแดนให้ตัวเอง เป็น หมาย มองดู ท้องฟ้าก็หมายไว้ ว่าครบที่เราจะต้อง ดึงใจ ดึงตัวดึงกายดึงใจของเราเข้าสู่ ธรรม ท่าน ไม่ให้เราประมาท มอง แม้แต่มอง ดูท้องฟ้า ยามค่ำคืนก็เอามาเป็นเครื่องเตือน สมัยก่อนไม่ได้มีปฏิทิน ไม่ได้ไปบอกว่าเป็นวันจันทร์วันอังคาร วันพุธพฤหัส ท่านก็อาศัย ดวงจันทร์นี่แหละเป็นหลัก เป็นจุดหมายของเรา อาศัยพระอาทิตย์ เมื่ออรุณ พระเราเนี่ยถือ พอถึงอรุณปุ๊บเนี่ยสละผ้าครอง ท่านจะต้องอยู่กับผ้าครอง สบงจีวรสังคติ ซึ่งเป็นบริขารแปดของท่าน ต้องอยู่ จะสละ ห่างจากตัวเรา เกิน หัตถบาทเกินศอกโดยประมาณ ท่าน ท่านไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้อยู่ห่างไกลเมื่อมาอยู่ในหมู่ในพวก ถ้าอยู่ประจำกุฏินี่ก็เออเราอยู่กับผ้าครองของเรา ท่านสอนให้รักษาให้รับผิดชอบ บริขาร ของเราซึ่งมีอยู่เพียงเท่านี้แหละ เป็นเครื่องนุ่งห่ม เพราะฉะนั้นไม่ให้ไปทิ้งไว้ไกลเดี๋ยวจะสับเปลี่ยนงง ไอ้นี้ของใครไปวางไว้ตรงนั้นไปวางไว้ตรงนี้ มัวมาวิ่งหาเจ้าของ หรือบางทีหยิบผิด หาไม่เจอ ท่านแก้ปัญหาให้เราเป็นผู้รับผิดชอบ เมื่ออรุณ จึงสละได้สละได้ก็วางในจุดของตัวในอาสนะของตัว นี่พูดถึง ท่านสมัยก่อนก็มีแต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ บ่งบอก การเวลา เวลานี้ทำมานั้นเวลานี้ทำมานี้ แม้กระทั่งการที่จะถือศีลในวันพระท่านก็เอาวันนี้แหละเป็นวันพระ เพื่อที่จะทำจิตใจของเรา ให้เข้ามาสู่ศีลสู่ธรรม ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะมีแต่วันโยม เป็นวันโยมไปหมดไม่มีวันพระเลย วันพระคือวันที่เราจะได้มา ปรับ จิตปรับใจของเราใหม่ จูนใหม่ ทุกๆทุกๆวันพระก็คือทุกๆครึ่ง ของพระจันทร์ทั้ง เต็มดวงทั้งดับนั่น เอามาจูน จูนอยู่เสมอจูนอยู่เสมอ ถ้าเราทำวันพระให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่ง เป็นวันพระได้หมดนั่นนั่นก็คือจุดมุ่งหมายที่ถูก ที่แท้จริง ที่ท่านบอกให้เราทำท่านไม่ได้มาบังคับ แต่ท่านรู้ว่าทำแบบนี้แล้ว อุปสรรคปัญหาในชีวิตจะน้อย เราทำมาขนาดนี้ทำไมยังมีปัญหาอุปสรรคเยอะ ก็เพราะเราไม่ได้ทำมาในครั้งก่อนนู้น เพราะนั้นเจอปัญหาสารพัดสารเพ ศีลห้า นี่คือสิ่งที่แก้ปัญหาเราได้ ศีลห้า ท่าน ทำไมเราจึงเป็นคนขี้โรค ก็เรามักมีนิสัยเบียดเบียนฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เนี่ยมันก็ไปเบียดเบียนเขาให้ทุกข์ ให้ได้รับความลำบากชีวิตตัวเองก็เลยได้รับความลำบาก เพราะถูกเบียดเบียนอยู่เสมอ เบียดเบียนมา ก็กลายเป็นโรคภัยไข้เจ็บประเภทต่างๆเบียดเบียนเขาตรงนั้นเบียดเบียนเขาตรงนี้นี่ ไม่ได้นับแต่เบียดเบียนมนุษย์ด้วยกันเบียดเบียนแม้กระทั่งสัตว์ ก็ย้อนกลับมาสู่เรา ถ้าทำลายชีวิตเลย มันก็เป็นเหตุที่จะทำลายชีวิตเราแม้เรามีชีวิตที่รักหวงแหนมาก กลัวภัยกลัวตาย แต่ สิ่งที่เราได้สร้างไว้มันก็ย้อนกลับมาหาเราได้ แม้จะกลัวขนาดไหนก็ต้องยอมรับสิ่งที่เราทำ เพราะฉะนั้นมีใครปรารถนาแบบนี้ไหมล่ะมีใครปรารถนาโรคภัยไข้เจ็บขอให้ร่างกายของเราลำบากอยู่เสมอเถิดมีใครปรารถนาปรารถนาอย่างนั้น ความปรารถนาแบบนี้ มันเกิดขึ้นเพราะตัวเรา ที่ท่านให้ถือศีลห้าก็เพราะว่า ปัญหาในสุขภาพ ในข้อนี้ก็จะลดลง เรามีทรัพย์สินเงินทอง พอเรามีทรัพย์สินเงินทองเดี๋ยวก็สูญหาย ไปทำมาค้าไม่ขึ้น ไปทำอะไรก็มักจะ หลุดมือเสมอ จบมาไปทำสมัครงานสมัครการไม่ค่อยได้ อะไรอย่างนี้ อันนี้เรื่องของทรัพย์สินเงินทอง เพราะนั้นท่านจึงสอนว่าเราอย่าไปอยากได้ของใครในทางที่ผิด อย่าเด็ดขาด การได้ทรัพย์สมบัติของใครมาในทางที่ผิดเราก็สูญเสียไป อย่างเหมือนไม่มีเหตุผล ไม่มีเหตุผลไม่มีหรอกมี เพราะฉะนั้นเราหวงไหมล่ะทรัพย์สินข้าวของเครื่องใช้ เราอยากให้พังง่ายไหมเราอยากให้เสียหายง่ายไหม เราอยากให้ถูกกระทบกระเทือนง่ายไหมอย่าไปทำ ของของบุคคลคนหนึ่งก็รักแม้กระทั่งของเด็กเด็กเขาก็รักของเขาถ้าเป็นของสงฆ์ของส่วนรวมด้วยนี่อันนี้พระพุทธเจ้าท่าน ทำเพื่อสงฆ์สงฆ์ก็คือผู้ที่ เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นการสาธารณะอันนี้ยิ่งบาปมาก เพราะนั้นท่านจึงได้ให้ระมัดระวังกับทรัพย์สินเงินทอง อย่าไปถือเอามาเป็นของเราได้โดยที่ ไม่พินิจพิจารณาอันนี้เห็นไหมนี่ศีลแต่ละข้อ นี่ข้อแต่ละข้อนี่มีความหมายทั้งนั้นแหละนะซึ่งพวกเราพอทราบอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราทราบแล้วทำไมเราทำไม่ค่อยได้ทำไมเรายังอ่อนแอ เพราะนั้นท่านจึงต้องสอนให้เรามาฝึกจิตฝึกใจ การสวดมนต์ไหว้พระจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ การสวดมนต์ไหว้พระการภาวนา การภาวนาการนั่งภาวนาการเดินจงกรมภาวนา นี่จึงเป็นการสร้างหลักจิตหลักใจให้แข็งแกร่ง ที่จะทำให้ศีลของเรามั่นคงขึ้น ถ้ามีแต่ถือศีลอย่างเดียวโดยที่ใจไม่ฝึก มีอะไรมากระทบปุ๊บหงุดหงิดมีอะไรมากระทบปุ๊บโกรธ มันก็พร้อมที่จะอยากจะแก้อยากจะแก้แค้นมันโกรธหงุดหงิดอยากจะทำประชดประชัน เพราะฉะนั้นศีลเลยไม่ค่อยอยู่เพราะใจเรามันเอาไม่อยู่ พอใจเราเอาไม่อยู่ศีลก็เลยไม่อยู่ มันก็เลยขาดตกบกพร่องดีไม่ดีไม่สนใจเลยคอยดิใครมาเตือนเรื่องศีลประชดใส่เลยว่างั้นเถอะอย่ามาพูดจะเอาให้มันหนักกว่านั้นอ่ะก็ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของใจจึงสำคัญมาก ที่ท่านให้สอนให้เราสวดมนต์ไหว้พระเพื่อที่จะรู้จักสำรวมใจเพราะใจเรามันไม่อยากสำรวมใจเรามันอยากคิดนู่นคิดนี่ฟุ้ง เรื่องไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเรื่องที่สร้างความทุกข์ความกังวลความห่วงใยความเศร้าหมองให้ใจเนี่ยชอบเอามาคิดมาก อะไรที่มันจะทำให้ตัวเองไม่สบายใจนะคิดได้เก่ง อะไรที่จะทำให้เราผาสุกเย็นใจนะคิดไม่ค่อยออก เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้เรารู้จักทำบุญให้ทานรู้จักสงเคราะห์สงหารู้จักความกตัญญูรู้คุณรู้จักสัมมาคารวะสิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นเครื่องที่เวลาที่เราระลึกแล้วมันสบายใจ ลึกแล้วระลึกแล้วมีแต่ความชุ่มชื่นหัวจิตหัวใจ อันนี้ นี่เพราะฉะนั้นแม้ยังต้องคิดอยู่ยังต้องฟุ้งซ่านอยู่ ฟุ้งซ่านมาในทางที่ดีงามแม้เพราะเรายังคุมจิตคุมใจไม่ได้ง่าย ก็ยังจะฟุ้งซ่านไปในทางที่ดีงาม ในทางที่เป็นบวกในทางที่ชุ่มชื่นหัวจิตหัวใจ แต่ถ้าเราหาความดีไม่ได้สักอย่างหนึ่งอันนั้นเราก็ไปด่าเขาอันนี้เราก็ไปโกรธเขาอันนั้นเราก็ไปมีแต่สิ่งไม่ดีทั้งนั้นเลยพอระลึกจะระลึกหาความดีหาไม่เจอมันคว้ามาไม่มีสักอย่างหนึ่งว่ากันทำไงมันก็ร้อนรุ่มนี่จึงเป็นโรคภัยไข้เจ็บกันเยอะจึงเป็นโรคเครียดมากจึงเป็นโรคหงุดหงิดงุนง่านกังวลซึมเศร้าเหงาหงอยสารพัดที่จะตั้งชื่อขึ้นมาความหมายก็คือไม่ รู้เท่าทันโรคในใจของตัวเราเอง ถ้าเรารู้โรค เท่าทันโรคในใจของตัวเราเองแล้วสิ่งอื่นๆจะค่อยๆระงับจะค่อยๆเบาบางลงไป นี่เพราะฉะนั้นที่ท่านสวดมนต์ไหว้พระภาวนาไม่ได้มาสวดอ้อนวอนนะ หลายคนนะโดยเฉพาะเด็กเยาวชน โดยเฉพาะที่มาจากต่างประเทศเนี่ยมาถามมักจะคิดว่าคำสวดมนต์ให้พรของ ของเราของพุทธศาสนาเรา คิดว่าเป็นการอ้อนวอน อ้อนวอนขอ ขอมีอะไรก็ขอ ยกย่องชมเชยเพื่อขอไม่ใช่ คือการสำรวมจิตใจของเราไม่ให้ใจของเราฟุ้งซ่านเนื้อหา ที่ได้กล่าวไว้ล้วนแต่เป็นการสอนในทางที่ถูกที่ต้อง เช่นสอนพุทธคุณ ท่านมีคุณจริงๆเรายังไม่รู้พุทธคุณเราต้องอบรมสอนเราเหมือนกับคุณของพ่อแม่เนี่ยเราไม่รู้เรานึกไม่ออกคุณของปู่ย่าตายายที่ท่านปฏิบัติต่อเราเนี่ยต้องเอามาระลึก เพราะถ้าเราไม่ระลึกเนี่ยมันจะมองไม่เห็นคุณ อะไรที่เป็นคุณเนี่ยมองข้ามแต่อะไรที่เป็นโทษเนี่ยเอาเรื่องพร้อมเอาเรื่องจะเอาให้ได้จะเอาให้หนักมาเถอะอะไรที่เป็นโทษนี่เก่งมากแต่อะไรที่เป็นคุณเนี่ยนึกไม่ออก เอาความฉลาดมาเพื่อที่จะนึกสิ่งนี้ไม่ออกนะเอาความฉลาดมาหาแต่ เอาเรื่องเอาราวนะเป็นอย่างนี้ทุกวันนี้ จับผิดเก่ง จับผิดตัวเองไม่เก่ง พระพุทธเจ้าท่านสอนใหม่ จับผิดตัวเองให้เก่ง จับถูกผู้อื่นให้มาก จับถูกผู้อื่นเขาทำแต่สิ่งที่ถูกเรามองแต่สิ่งนั้นสิ่งที่เขาผิดเราอย่าไปมองเพราะมันทำให้เราผิดตามไปด้วยได้เพราะกำลังใจเราไม่หนักเพราะนั้นอย่าไปมองผิดของเขาให้มองถูกของเขาไว้นั่นน่ะนี่แหละนี่เพราะฉะนั้นเราจะระลึกคุณของพ่อของแม่ได้เสมอพ่อแม่เรายังมีกิเลสก็พลาดได้พูดหนักไปได้เนี่ยพูดไม่เหมาะได้เพราะว่ายังมีกิเลสยังมีความหงุดหงิดงุนง่านยังมีความโลภโกรธหลงมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้โอ้ยในขนาดท่านผ่านโลกมามากท่านยังผิดพลาดได้เราล่ะเราจะผิดพลาดไม่ได้หรือเพราะฉะนั้นเราผิดพลาดได้พ่อแม่ก็ต้องผิดพลาดได้เราก็เหมือนกันอะไรเนี่ยจะรู้จักคิดอ่าน ในทางให้อภัย เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าใจเนี่ยจะ มองคนอื่นในทางที่คุณเนี่ยจะมีแต่ความเห็นอกเห็นใจ จะมองแต่ความดีของเขาแล้วก็เอาความดี ต่อกันเนี่ยเข้าแลก ความไม่ดีเราไม่มองเพราะเราไม่ใช่อาจารย์เขาเราไม่สามารถจะไปสอนได้ไม่ใช่ในเมื่อเราไม่สามารถจะไปสอนได้เราพูดออกมาไม่มีน้ำหนักเราก็ไม่สอนแต่เราก็ไม่จับ เราเอามาจับผิดเรา เขาพลาดสิ่งนั้นเขายังมีความพูดแรงไปอยู่เราพูดแรงไหมเราเคยพูดแรงไหมพูดแรงเพราะนั้นเราจะพูดให้ให้นิ่มนวลลงเพราะการพูดแรงมันเจ็บช้ำเราเจ็บช้ำแบบนี้เองเพราะฉะนั้นเราจะ พูดให้รุนแรงน้อยลงอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องเอามาสอนถ้าใครเอาวันพระเนี่ยแหละเป็นวันที่เอาสิ่งเหล่านี้มาทบทวน มาทำความเข้าอกเข้าใจเราจะมีแต่ได้มีแต่ได้จะรู้ซึ้งคุณค่าของสิ่งที่ปู่ย่าตายายเราท่านพาทำไว้พาทำสร้างความดีพาทำบุญสุนทานพาเข้าวัดเข้าวาพาสวดมนต์ไหว้พระ เนี่ย แต่การเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาเนี่ยท่านยังไม่ทำเพราะมันทำยากอ้าวเรารู้แล้วเพราะนั้นเราจะทำ นี่นี่อยู่กับที่บ้านนี่โยมแม่นี่ทำก่อนนอนทุกคืนนะ บางทีลูกกวนนะบางทีกวนตามภาษีภาษาม ก็โตแล้วล่ะไม่ได้กวนแบบเด็กๆแต่มันก็วุ่นวายเพราะพูดคุยกันบางทีตื่นมากลางดึกแม่มานั่งภาวนานี่เห็นเป็นภาพมานะส่วนพ่อเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยท่าน ขนาดคนกำลังคุยชงเชงวุ่นวายท่านสามารถนั่งภาวนาได้เลยหลวงพ่อเนี่ยท่านต่าง เนี่ย ท่านสามารถนั่งภาวนาได้ในท่ามกลางความวุ่นวาย แล้วท่านก็สามารถพักผ่อนหลับนอนได้ทั้งๆที่ สอนมาจนเพลียแล้วเนี่ยกำลังสอนผู้นี้อยู่เนี่ยกูเพลียแล้วหลับนอนได้อีกเหมือนกันเนี่ยท่าน ท่านเป็นคนเรียกว่าไร้รูปแบบนะนี่เพราะฉะนั้นหลวงพ่อนี่ท่านเป็นผู้ไร้รูปแบบไร้รูปแบบคือสามารถปฏิบัติได้ทันทีไม่มีไม่ได้แคร์สายตาใครว่ากันเถอะนี่สามารถปฏิบัติได้ทันทีเมื่อถึงเวลาเพลียสามารถพักได้ทันทีไม่ต้องแคร์นี่เป็นรูปแบบของท่านแต่ความหมายก็คือท่าน มุ่งมั่นตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติเห็นมาตั้งแต่ยังเป็นฆราวาสด้วยกัน เพราะนั้นพอเข้ามาท่านก็มีรูปแบบในมุมของท่านที่ท่านจะรักษาจิตรักษาใจตัวเอง อันนี้เพราะฉะนั้น นี่เราจะได้เข้าอกเข้าใจว่าที่เราเข้ามา ประพฤติปฏิบัติก็คือความมุ่งหมายนี้ ความมุ่งหมายที่เราจะจัด อย่างเวลานี้เนี่ยมีนี่ผู้มาบวชผู้มาบวชยังไม่รู้จะทำอะไรวันหนึ่งคืนหนึ่ง หลวงตาท่านสอนเลยให้รักษาสติตลอดตั้งแต่ตื่น ตื่นปุ๊บจับพุทโธทันที ตื่นขึ้นมาปุ๊บท่านไม่พยายามจะนอนต่อ เพราะว่าถือว่า นอนครั้งเดียวนอนครั้งเดียวก็นอนไปปุ๊บตื่นขึ้นมาปุ๊บจับพุทโธพุทโธพุทโธพอนี้จะสู้กับความง่วง สู้กับความง่วง นี่แต่ก็ไม่ได้ทำง่ายๆนะถ้าทำ ไม่ได้ไม่ได้ปุ๊บบางทีมันจะไปง่วงในเวลาอื่นเพราะฉะนั้นเราอาจจะตั้งเอาเวลาเป็นเกณฑ์ก็ได้อันนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าท่านต่อสู้มาแบบนี้ องค์หลวงตาพอท่านลุกปุ๊บท่านจะไม่หลับอีกแล้วท่านจะรักษาพุทโธตลอดเพราะฉะนั้นมันบางทีง่วง บางทีคิดโน่นคิดนี่สารพัดท่านก็จะจับไว้กับพุทโธตลอด ไม่ว่าจะล้างหน้าแปรงฟันไม่ว่าจะทำกิจวัตรปัดกวาดเช็ดถูศาลาใจท่านไม่ปล่อยเลย ใจท่านไม่เคยออกนอกไปสู่สิ่งอื่นๆเลยท่านมีพุทโธกำกับใจตลอดตลอด เพราะฉะนั้นการทำหน้าที่การงานจะมีความอิบอิดหนาระอาใจจะมีความเบื่อ จะมีความทำอย่างคึกคะนองจะไม่มีเพราะมันมีพุทโธจับไว้ในใจตลอด ทำตลอดเพราะฉะนั้นการทำกิจวัตรอะไรก็เลยเป็นการเจริญสติ เป็นการภาวนาไปตลอดเวลา ท่านจะทำอย่างฉับไวท่านไม่ทำอะไรเชื่องช้าท่านทำแบบแบบเป็นผู้ฉับไวเป็นผู้ตื่นอยู่เสมอ ตื่นตัวอยู่เสมอเพราะฉะนั้นจะทำแบบช้าๆนู่นนู่นนี่นี่เนี่ยท่านมองว่าไม่ทันกิเลสเนี่ยท่านมองเพราะนั้นท่านจะทำแบบฉับไวแต่เรียบร้อย การหยิบจับอะไรนี่ ไม่เสียงดังเพื่อไม่กระทบผู้อื่นแล้วเป็นการที่เรามีสติในการจับการวาง ข้าวของเครื่องใช้ก็จะไม่ค่อยโป๊กโป๊กเป๊กเป๊กถ้าจะมีบ้างเพราะมันก็จะมีเพียงแค่เล็กๆน้อยๆแต่เป็นไปด้วยความมีสติไม่ได้เป็นไปด้วยความคึกคะนองไม่ได้เป็นไปเพื่อความ เผลอไผลเนี่ยเพราะนั้นท่านจะรีบทำกิจวัตรส่วนรวมให้เสร็จแล้วรีบกลับเข้ากุฏิตัวเอง ดูแลปัดกวาดเช็ดถูกุฏิบริเวณทางจงกรมเรียบร้อยเข้าสู่ทางจงกรม นั่นแหละเดินจงกรม ขวาพุทธซ้ายโธขวาพุทธซ้ายโธรักษาจิตใจไว้ กับการเคลื่อนไหวไปมาตลอด จนกระทั่ง บางทีก็อาจจะมีพักผ่อนบ้างไม่ให้เกินเวลาเท่านั้นเท่านี้บางทีอาจจะมีพักผ่อนพักอิริยาบถบ้าง เดินมาแล้วก็มานั่งภาวนาแล้วก็พักบ้างเล็กน้อย หรือไม่พักเลยสำหรับองค์หลวงตาเนี่ยท่านในช่วงที่ท่านปฏิบัติเข้าพรรษาเนี่ยท่านไม่พักกลางวันเลย นะจะไม่พักเลยนี่สำหรับองค์หลวงตา ท่านจะเน้นแต่การเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาทำกิจวัตรแล้วก็ ถึงเวลาก็ไปทำกิจวัตรส่วนรวมพอทำกิจวัตรส่วนรวมทำกิจวัตรข้อปฏิบัติต่อ ครูบาอาจารย์ ผู้เป็นผู้พรรษามากกว่าเราท่านไม่ได้อยากให้เรามาทำหรอกนะ แต่เรามีข้อปฏิบัติต่อกัน อย่างหลวงปู่เนี่ยท่านไม่ได้อยากให้ใครมาทำเลยพอรู้ว่าใครจะมาทำท่านรีบชิงทำก่อนท่านรีบชิงทำกุฏิตัวเองก่อนจนต้องก็กราบขอร้องหลวงปู่ว่า หลวงพ่อเดี๋ยวพระท่านจะไม่ทราบ พระผู้น้อย เรามีพรรษาอายุขนาดนี้เราควรจะปฏิบัติอย่างไรต่อผู้ใหญ่ท่านจะไม่ทราบเลยเพราะนั้นถ้า หลวงพ่อจะเมตตาหลวงพ่อทำจุดอื่นท่านก็เลยไปทำจุดอื่น ท่านเป็นคนขยันขันแข็งไม่เคยบกพร่องเรื่องข้อวัดเลยตั้งแต่บวชมาจนท่านอายุแปดสิบกว่าท่านก็ยังทำอยู่อย่างสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นท่านทำด้วยใจ รักในพระพุทธเจ้า และสิ่งเหล่านี้ก็คือท่านไม่ได้ทำแบบปล่อยใจเพราะฉะนั้นไม่ได้รู้สึก ว่าเอ้ยนี่กูมาทำอะไรวะ บางทีผู้บวชเข้ามาบางทีนึกได้นะนะอย่างเช่นหลวงตาท่านเคย ยกตัวอย่างพระวัชชีบุตรท่านเดินจงกรมภาวนาอยู่ในป่าช้าปรากฏว่ามีเสียงเขาร้องมหรสพ เขาเรียกว่าเขาจัดงานครบนั้นเขาเรียกนักกษัตริย์เหรอแล้วก็มีมหรสพมีสิ่งเพลิดเพลินถ้าสมัยเราก็อะไรหมอลำซิ่งนะงั้นนะกำลังเดินจงกรมอยู่ในป่าช้าเอ๊ะคนอื่นเขาร้องเพลงเขาสนุกสนานเขา เต้นรำ เพลิดเพลินนี่เรามาทำอะไรวะเนี่ยมาเดิน อยู่คนเดียวทำไมเป็นชีวิตที่อาภัพขนาดนี้นะแต่คนอื่นเขามีแต่ความสนุกสนานเรามา เดินอยู่คนเดียวเหงาหงอยอาภัพนักหนาเหมือนกันเถอะนั่น นั่นแหละหลวงตาก็เคยมีบ้างนะเย็บมาท่านเคยเล่าอยู่ในประวัติท่าน ท่านท่านเคยเล่าขึ้นมาให้ให้พระเณรตอนที่อบรมพระฟัง ว่าตอนที่ท่านอยู่วัดนามน วัดนามนนี่คืออะไรหลวงพ่อวัดโคกนามน วัดป่านาคนิมิตหรือเปล่า วัดทุกวันนี้คือวัดป่านาคนิมิตที่หลวงปู่อาวาสท่านเป็นเจ้าอาวาสในครั้งนั้นหลวงตาท่านกำลังเร่งภาวนา นั่ง นั่งสมาธินั่งตั้งแต่ตะวันตก จนถึงอรุณนั่ง ท่านตั้งใจนั่ง ก้นนี่แทบจะ เรียกว่าแตกละ นั่ง คืนนั้นคืนนั้น ท่านว่าในช่วงนั้นน่ะที่ท่านอยู่ท่านก็ไม่ได้พูดว่าท่านอยู่ในอิริยาบถใดแต่ท่าน มีความคิดคำนึงเพราะเขามีการจัดงานเขามีการร้องลำหมอลำอะไรอยู่แถบๆบ้านจากบ้านนั้นมาสู่บ้าน นามน ท่านก็ มาคิดโอ้เราทำอะไรวะทำไมเรามาลำบากนักเพราะเป็นพรรษาที่ท่านตรากตรำ ทำความภาคความเพียรหนักที่สุดร่างกายบอบช้ำที่สุดคือพรรษาที่ท่านมาคิดอยู่นิดนึงว่าเขาร้องรำทำเพลงเขาสนุกเราทำไมลำบากนัก ท่านก็มาคิดอยู่ นี่แหละแต่ท่านผ่านไปได้ท่านไม่ได้มาเอามาเป็นอารมณ์ท่านเหมือนกับที่ท่านท่านพระวัชชีบุตรนี่ท่านก็ผ่านท่านก็มาพิจารณาสิ่งที่เราทำอยู่นี่มีคุณค่ามี หมู่มีพวกนะที่เคยสร้างสมความดีมาด้วยกันก็มาบอกมากล่าวมาเตือนว่าท่านเป็นผู้ที่มีค่าที่สุดเหล่านั้นเนี่ยเขาทำสิ่งที่ไม่มีสาระอะไรเลยในชีวิตตายเปล่า นี่ทำในสิ่งที่มีสาระแก่นสารที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นท่านจงทำความภาคความเพียรต่อไปท่านกำลังเดินตามรอยคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัดท่านจะเป็นผู้พ้นทุกข์ได้ ในไม่นานท่านพระวชีบุตรสำเร็จเป็นพระอรหันต์เลยนะในคืนนั้นจากเดิมที่กำลังอยากจะไป หมอลำซิ่งอ่ะเอางั้นเถอะเนี่ยเป็นพระอรหันต์ได้เลยส่วนหลวงตาท่านไม่ได้ไวเท่าพระวชีบุตรแต่ในพรรษานั้นท่านสมาธิแน่นหนามั่นคงจิตใจไม่ฟุ้งซ่าน ไม่จิตเสื่อมอีกต่อไปสมาธิแน่นหนามั่นคงตั้งแต่พรรษานั้นเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราได้ยินได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้เป็นคติเป็นกำลังใจว่าในวันพระเราจะพยายาม ขี้เกียจขนาดไหนก็จะสวดมนต์ไหว้พระให้ได้นี่ก่อนนอนขี้เกียจขนาดไหนก็จะนั่งภาวนาให้ได้มันง่วงขนาดไหนก็ลองฝืนดูซิสักสิบนาทีสิบห้านาทีจะทำให้ได้ทุกวันพระ ตื่นมาในวันพระเราจะจับพุทโธให้ได้ทั้งวันเดินไปเราจะให้อภัยคนให้หมดใครมาว่าเราใครมาทำกิริยาท่าทางอะไรเราพร้อมให้อภัยให้หมดเราจะไม่ถือโทษเราจะมองคนแต่ในทางที่เป็นคุณโดยเฉพาะผู้มีพระคุณของเราเราระลึกถึงพระคุณท่านไม่ค่อยได้เราจะระลึกให้ได้หาปัญญาพินิจพิจารณาที่จะขุดค้นออกมาให้ได้ว่าท่านมีคุณอย่างไรมีคุณข้อเดียวก็เอาบางทีบางทีหาคุณไม่ได้ก็มี แต่เราจะหาให้ได้คุณข้อเดียวท่านเคยป้อนข้าวเราเคยป้อนน้ำเราครั้งเดียวเคยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เราครั้งเดียวนี่คุณมหาศาลแล้วเพราะเราไม่เคยไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ใครอย่างนั้นอะไรอย่างนี้นะเอาละเป็นข้อพิจารณานะ
ขอโอกาสหลวงปู่ครับ แปดร้อยสี่สิบบาทครับ ละพร ยะถาวริวหาปูลาปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปัตติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะลโสยะถามณิโชติลโส ยะถา โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที คายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกันตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโก วนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรกภยาเวลาโสกาสันตุตุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิกนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคัง จยสวาสตวาสาจะอายุจ
ชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต